มันจะติดทางเนี้ย มันจะรับกะโหลก
เอาค้อนใหญ่ทุบแม่งเลย
อยู่เฉยๆ อยู่เฉย
อย่า มึงไปตัดทางท้ายทอยสิ ตัดทางหลังสิ
เอาผ้ามาลงหัวนี่ก่อน
เนี่ย
ลงไปก่อน
บอกว่าตัด เดี๋ยวมันเสียว อยู่เฉยๆ มึงตายแน่ไอ้คุณสัน งานเนี้ยหูขาด หม้อไม่ขาดแล้วขนาดนี้ ผู้ช่วย ขณะนี้ผู้ช่วยกำลังมาช่วยกันตัดหม้อออกจากหัวคนครับ
เอาผ้ามารองก่อน
ไม่ใช่หัวหมานะครับ หัวคน
มี เอาผ้า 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 เอาผ้า
ขณะนี้หัวคนติด ไม่ใช่หัวหมาติดหม้อนะฮะ อ่ะ ตัด ตัด ตัดเลยครับ ตัดหม้อ ไม่ได้ตัดหัว
เอาผ้ารองนี่ก่อน
เอาครีมอีกตัวนี้
เอาผ้ารองนี่
แม่ไม่อยู่ เดี๋ยวต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเปล่าเนี่ย ออกซิเจนมีเปล่าเนี่ย เอาออกซิเจนมาให้คุณสันหน่อย เงียบไปแล้ว ตายงานนี้ ค่อยๆ ฉีก เอ้ย ค่อยๆ อย่าจะไปดึงงั้น เดี๋ยวบาดหู บาดหัว
เอามือออก เอามือออกดิ เอามือออกก่อน
เอาพวกเรามาช่วยกันลุ้นหน่อยนะ ช่วยกันลุ้นชีวิตนาทีระทึก จะเรียกทำไม กำลังระทึก
มือออกดิ มือออกดิ มือออก
กำลังระทึกครับ นาทีสุดท้ายของเด็กน้อย
ขี้แตกแล้ว
ดื้อเหรอ
ไม่ดื้อ โอ้ย ว่าแล้วเหม็นขี้ ขี้แตก ตัวยังขี้แตกเลย เบาๆ เบาๆ เบา
รัดหัว รัดหัว
เบาๆ เบาๆ ตัดฝั่งนี้ทีนึง
เอานิ้วรองกัน
เออ อยู่เฉยๆ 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 อยู่เฉย
พี่อยากเป็นคนม้งนะ
เออ อ๋อ มันไม่มีหมวกใส่เหรอ อ๋อ มันใส่หมวกรุ่นใหม่ เพราะพอดีเข้ากับไอ้รัฐบาลประกาศรณรงค์ให้ใช้ถุงพลาสติกเลิก มันเลยเอาหม้อนึ่งข้าวเหนียวมาสวมหัวแทนหมวก เรียนท่านรัฐมนตรีครับ ขณะนี้เด็กใช้หมวก ใช้หม้อนึ่งข้าวเหนียวมาแทนถุงพลาสติกคลุมหัว เกิดหม้อติด ขณะนี้เอาแล้วครับ ออกมาแล้วครึ่งซีกครับ เออ เจ็บ เจ็บ เบา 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 มันม้วน
เฉยๆ เฉยๆ โอเคนะ ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว
อ้าว มาแล้ว ใกล้เคียงละ ใกล้เคียงละ เดี๋ยวงวดหน้ารัฐบาลจะเอาหนังช้างมาทำผ้า ตัดขึ้นไปอีก
นี่ตรงนี้ นี่ นี่ตรงนี้
เอามือนั่นไว้เหรอ
โอ้ อยู่เฉยๆ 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 คุณสันอยู่เฉยๆ โทรไปแจ้งแม่มันยังเนี่ย
ออกแล้ว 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 ออกแล้ว